รอยรักมารทมิฬ ตอนที่สิบสอง คุณแพลวโกหกทุกคน อายได้ยินนะคะ ที่คุยกับผู้ชายคนเมื่อกี้ เดือนอ้ายรู้สึกผิดหวังในตัวพรรณรายเหลือเกิน ไม่ว่าหญิงสาวจะทำมันไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่นั่นมันถือว่าหลอกลวงสหรัฐ ทั้งที่ชายหนุ่มรัก มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอ้าย ฉันขอโทษ แต่ว่าฉันไม่มีทางเลือก พรรณรายหน้าซีด ไม่คิดว่าเดือนอ้ายจะมาเจอเข้า เธอไม่ได้มีเจตนาร้าย ที่จะมาหลอกพ่อเลี้ยงสิงของหญิงสาวตรงหน้า แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆ หากถึงเวลาเธอก็จะหย่าให้ กะเอาไว้ว่า คอยอธิบายให้ทุกคนฟังทีหลัง และหวังว่าจะเข้าใจเธอด้วย แต่ถ้าว่าตอนนี้คงยาก เมื่อสาวน้อยตรงหน้ามองเธอด้วยสายตาผิดหวัง พรรณรายรู้ตัวว่ามันผิด ไม่ขอโทษใคร นอกเสียจากตัวเอง อ้าย อ้ายอย่าเพิ่งบอกใครได้หรือเปล่า ให้ผ่านงานแต่งไปก่อน คุณแพลวเห็นแก่ตัวมากเลยนะคะ ทั้งที่นายสิงห์จริงใจกับคุณแพลวมากขนาดนี้ ยังคิดจะสวมเขาให้กับนายสิงห์อีกงั้นเหรอคะ ทำไมกันนะ ทำไมเธอต้องเจ็บปวด เธอควรจะสะใจไม่ใช่หรือยังไง ที่สหรัฐจะไม่ได้สมหวังในความรัก อาจเป็นเพราะว่าเธอรักเขาสุดหัวใจกระมัง จึงไม่อยากเห็นชายหนุ่มมีความทุกข์ ชีวิตของเขาน่ะ ปวดร้าวมามากพอแล้ว เธออยากให้สหรัฐได้พบกับความสุขสักที บางที ถ้าเขามีความสุข ถึงเวลานั้น เธอจะไปจากเขาแบบไม่ติดค้างอะไร เธอกำลังเข้าใจผิดนะอ้าย พรรณรายจับไหล่สาวน้อยที่เธอเอ็นดู ราวกับน้องสาวคนหนึ่งด้วยความว้าวอน เธออยากจะอธิบาย อ้ายได้ยินชัดเจนนะคะ ไม่ได้ตาบอดด้วย เรื่องนี้นายสิงห์ต้องรับรู้ คุณแพลวจะให้นายสิงห์ทุกข์ใจไปตลอดชีวิตเลยเหรอคะ อ้ายสงสารนาย เดี๋ยวก่อนสิอ้าย อย่าเพิ่งไป พรรณรายถอนหายใจแล้วรีบเร่งฝีเท้า หวังจะตามร่างเล็กๆของเดือนอ้ายไปให้ทัน ถ้าเดือนอ้ายไปบอกสหรัฐ ทั้งที่อารมณ์แบบนี้ สาวน้อยอาจจะพูดเสียงดัง จนคนอื่นๆได้ยินไปด้วย โดยเฉพาะ ภาชิรา เธอนั้นไม่อยากให้พี่ชายรู้ แต่ว่าสำหรับสหรัฐแล้ว ผู้ชายคนนั้น เขารู้ความจริงทั้งหมดแล้วล่ะ อ้าย ฟังฉันก่อน เราต้องคุยกันได้โปรด ในที่สุดก็วิ่งตามหญิงสาวทัน ดีนะที่ยังไม่ข้ามถนนไปเสียก่อน เธอไม่อยากวิ่งไปมากกว่านี้เพราะว่ากลัวจะกระทบกระเทือนถึงเจ้าตัวเล็กในท้อง คุณแพลวอย่าเห็นแก่ตัวไปมากกว่านี้เลยนะคะ ได้โปรดเถอะค่ะ อย่าทำร้ายนายสิงห์อีกเลย เดือนอ้ายบอกด้วยความไม่พอใจนัก พยายามบิดข้อมือตัวเองออก แต่ว่าคงสะบัดแรงไปหน่อย เมื่อพรรณรายถึงกับเซจนเกือบจะล้มไป เดือนอ้ายเบิกตากว้างอย่างตกใจ แต่ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เธอทำอะไรของเธอนะเดือนอ้าย แต่ก่อนที่พรรณรายจะล้มลง กลับมีอ้อมแขนแข็งแรงของใครบางคนมารับเอาไว้เสียก่อน สหรัฐ กอดพรรณราย มือหนาลูบหลังหญิงสาวอย่างปลอบโยน ดวงตาคมเข้ม ตวัดมองมาที่เธอ จนเธอนั้นรู้สึกอยากจะสลายไปจากตรงนี้ ว่าเขาไม่สนใจก็ยังเจ็บมากพอแล้ว แต่ว่านี่เขามองเธอเหมือนเป็นเศษขยะตามพื้นถนน เธอไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พรรณรายเจ็บตัวสักหน่อย สิงคะ แพลวไม่ได้เป็นอะไร พรรณรายบอกเสียงเบาๆ สหรัฐคงตกใจ ที่เห็นเธอกำลังจะล้ม ก็เลยต่อว่าเดือนอ้ายเสียงแข็งแบบนี้ เขาข้ามถนนมาในตอนไหนเธอเองก็ไม่เห็นเหมือนกัน เธอทำร้ายแพลวอย่างนั้นเหรอ มีสิทธิ์อะไร เขาปล่อยพรรณราย แล้วตรงไปจับข้อมือเดือนอ้าย ที่มองเขาด้วยน้ำตาคลอเบ้า ในสิงห์ คือว่าอ้าย อ้ายมีเรื่องจะบอกค่ะ ช่างเถอะ ถึงเขาจะตวาดต่อว่าเธอมากเพียงใดก็ช่างมัน แต่ว่าเรื่องนี้มันสำคัญจริงๆ เธอต้องบอกสหรัฐ อะไรของเธอ เขาถามห้วนๆ ลดเสียงลง เมื่อมีคนที่เดินผ่านต่างมองกันมา คุณแพลวเธอโกหกนาย คือว่าเธอ เดือนอ้ายกลืนน้ำลายลงคอ ก่อนจะหันไปมองที่พรรณราย เธอเห็นหญิงสาว ยืนส่งยิ้มมาให้กัน เหมือนไม่โกรธในเรื่องที่กำลังจะพูดออกไป เธอท้องกับผู้ชายคนอื่นค่ะ แล้วไงล่ะ เธอจะพูดแค่นี้ใช่หรือเปล่า เพราะว่าฉันรู้หมดแล้ว ชายหนุ่มแค่นหัวเราะออกมา รู้สึกผิดในใจเช่นกัน ที่ต้องฝืนทำอะไรแบบนี้ แต่ว่าเขาเลวเกินไป เลวไปเกินกว่าที่เดือนอ้ายจะมารักเขาได้อีก ให้เธอไปอยู่กับพระชิรานั่นแหละดีแล้ว และตอนนี้มันกำลังยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม หน้าร้านชุดแต่งงาน ฉันรับได้ ถึงแพลวจะมีใครมาก่อนก็ตาม ได้ยินแล้วใช่ไหม ไปเถอะครับแพลว ช่างเรียกให้ไปลองอีกชุดหนึ่ง เออ ค่ะ พรรณรายรู้สึกถึงกลิ่นบางอย่าง ระหว่างสหรัฐกับเดือนอ้าย ต้องมีอะไรแน่ๆ สายตาผู้หญิงด้วยกันมันมองออก เดือนอ้ายยกมือเช็ดน้ำตาที่ไหลลงมาทิ้งไปเสีย ก่อนจะเดินตามหลังร่างของชายหนุ่มและหญิงสาว ที่กำลังจะไปลองชุดแต่งงานอีกครั้ง แพลว ระวัง แต่ว่าจู่ๆ มีรถคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วผิดปกติ ตรงเข้ามาหาพรรณราย สหรัฐตะโกนบอกก่อนจะผลักร่างว่าที่คุณแม่ไปทางอื่น รถคันนั้นใกล้เข้ามาทุกที แต่ทว่าร่างทั้งร่างของเขากลับถูกผลักออกอย่างแรง จนเซถลาล้มไปข้างหน้า จนกลิ้งไปกับพื้นถนน อ้าย พระชิราที่ยืนอยู่อีกฝั่งตะโกนข้ามมาอย่างสุดเสียง ชายหนุ่มรีบวิ่งเข้ามาหวังจะช่วยหญิงสาวเอาไว้ แต่ก็ไม่ทัน เสียงบางอย่างที่ดังสนั่นนั้นทำให้สหรัฐที่เพิ่งเงยหน้าขึ้นจากพื้น รีบหันไปมองทางที่ในใจกำลังหวาดกลัวสุดชีวิต พรรณรายเดินนำหน้าไปคนแรก ซึ่งเขาผลักให้เธอพ้นจากระยะอันตราย ส่วนตัวเองก็ถูกผลักด้วยฝีมือของคนที่อยู่ด้านหลังอีกที มันคงไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดใช่หรือเปล่า ช่วยบอกทีเถอะว่ามันไม่ใช่ อ้าย อ้ายอย่าเป็นอะไรนะอ้าย เสียงกรีดร้องของพรรณรายดังเข้าโสตประสาทของสหรัฐ ทั้งที่ยังหันไปมองไม่สุดตา ไม่จริง เดือนอ้าย สหรัฐรีบวิ่งไปหาร่างแน่งน้อยที่นอนนิ่งอยู่ที่พื้นถนนในตอนนี้ เริ่มมีคนเข้ามามุงดูเต็มไปหมด ภาพที่เห็นทำให้ชายหนุ่มไร้เรี่ยวแรง มือหนาสั่นพร่าอย่างห้ามไว้ไม่อยู่ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะอ้าย ร่างโชกเลือดตรงหน้า คือเดือนอ้าย เดือนอ้ายจริงๆ อย่าเป็นอะไรไปนะอ้าย รถพยาบาลกำลังจะมา บอกหญิงสาวที่ยังพอมีสติอยู่ในตอนนี้ อยู่ตรงแยกที่สามค่ะ รีบๆมานะคะ ได้โปรดช่วยอ้ายด้วย พนารายได้สติก่อนที่จะรีบโทรเรียกรถพยาบาลโดยด่วน พชิราเองก็ยืนตัวสั่น ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นแบบนี้ เขาเองก็ผิดที่วิ่งมาหาเดือนอ้ายไม่ทัน เดือนอ้ายรู้สึกเจ็บร้าวไปทั้งร่าง เธอเหนื่อยเหลือเกิน หรือว่านี่อาจจะถึงเวลาของเธอแล้ว เวลาที่จะต้องไปสักที นี่หรือเปล่า คืออิสรภาพที่สหรัฐเคยบอกเอาไว้ จะไปได้ก็ต่อเมื่อ ต้องตายลงไปต่อหน้าต่อตาของเขา นึกแล้วก็ได้แต่ยิ้มด้วยความเจ็บช้ำ เธออยากได้อิสรภาพที่ว่านั่นเหลือเกิน ในสิงห์ สหรัฐพยักหน้า รีบก้มหน้าลงไปหา เขาพรมจูบไปทั่วใบหน้าคนเจ็บ ในอกต่อนี้เหมือนแทบจะระเบิดออกมา เมื่อไหร่รถพยาบาลจะมาสักที ฉันอยู่ตรงนี้นะอ้าย ฉันขอโทษ อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตเลยได้ไหม ขอร้องเธอได้โปรด คนตัวโตอ้อนวอนเสียงสั่นพร่าไปหมด ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าน้ำใสๆนั้นหยดลงตกกระทบใบหน้างามตั้งแต่ตอนไหนกัน เขาไม่กล้าขยับเขยื้อนคนตัวเล็ก เพราะกลัวว่าจะทำให้เธอยิ่งเจ็บไปมากกว่าเดิม ภาพตรงหน้าทำเอาของหัวใจแทบจะสลาย กลัวเหลือเกิน ฉันรักเธอนะอ้าย ขอโทษที่ทิฐิสูง ขอโทษที่ทำเลวกับเธอแบบนั้น ขอเถอะ จะให้เขาทำอะไรตอนนี้ก็ยอมทั้งนั้น คนเจ็บแทบจะลืมตาไม่ขึ้น แต่ก็ยังพยายามฝืน เพราะกลัวว่า นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่จะได้มองหน้าคนที่ตัวเองรักสุดหัวใจ แม้ว่าเขานั้นจะทำร้ายหรือว่าเลวกับเธอมากแค่ไหนก็ตาม เดือนอ้ายเอาแต่มองสหรัฐอยู่อย่างนั้น จนร่างสูงใจคอไม่ดี เธอเจ็บจนแทบจะตาย แต่ก็พยายามฝืนยิ้มออกมา ฉันรักเธอ รักเธอนะเดือนอ้าย เขาได้แต่บอกย้ำๆอยู่แบบนั้น ไม่ไหว เธอพูดด้วยความเจ็บปวด จะให้เธอรักเขาต่อไป คงไม่ไหวแล้วจริงๆ มันเจ็บเกินกว่าที่จะทนใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปได้อีก สหรัฐส่ายหน้าทางน้ำตา เมื่อได้ยินคำนั้น ริมฝีปากหนา จูบเข้ากับหน้าผากคนตัวเล็กค้างไว้อย่างนั้น ไม่นึกกลัว หรือว่ารังเกียจเลือดสดๆ อายอยากได้อิสรภาพ ต้องตายต่อหน้านายสิงห์ ใช่ไหมคะ เหมือนที่นายเคยบอกเอาไว้ เดือนอ้ายกัดฟันพูดจนจบประโยค แวบหนึ่ง เธออยากให้เขาเจ็บบ้างเหลือเกิน ให้ปวดร้าวเจียนตาย ให้ขาดใจเหมือนกับที่เขาเคยทำกับเธอ กระทั่งตอนนี้ เธอเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนคนใกล้จะตายอยู่ล้อมรอบ แสงสว่างเริ่มลิบหลี่ลงเรื่อยๆถึงกระนั้นหญิงสาวก็ยังคงรู้ตัวว่าตอนนี้ น้ำตาแห่งความอ่อนแอมันยังคงไหลอยู่เหมือนเดิม ไม่นะอ้าย ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น อ้ายลืมตาก่อนสิ อย่าทำแบบนี้เลยนะได้โปรดที่รัก สหรัฐร้องตะโกนเรียกหัวใจของตัวเอง ไม่อายหรือว่าแคร์สายตาของใครๆที่กำลังมองมา นาทีนี้เขาขอแค่เธอคนเดียวเท่านั้น เดือนอ้ายของเขาต้องกลับมา กลับมารักคนเลวๆอย่างเขา กลับมาเพื่อให้เขาได้ชดใช้กรรม ให้เธอดุด่าหรือว่าตบตีเขายังไงก็ได้ เขายอมทั้งนั้น แม้จะสั่งให้ไปตาย เขาก็ยอม เพื่อแลกกับชีวิตที่บริสุทธิ์ของเธอ สิงห์ รถพยาบาลมาแล้ว อ้ายต้องปลอดภัยแกเชื่อฉัน ภาพตรงหน้าไม่ต้องอธิบายอะไรให้มันมากความ ทั้งสหรัฐและเดือนอ้าย สองคนนี้รักกัน เวลาผ่านไปเรื่อยๆ แต่ทำไมหมอยังคงไม่ออกมา สหรัฐนั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน เนื้อตัวเปื้อนเลือดของเดือนอ้ายเต็มไปหมด แต่ไม่ยักสนใจใคร คำพูดของเดือนอ้าย คำคำนั้น ทำให้เขาสะอึกร้าวไปทั้งดวงใจ กรามใหญ่บดเข้าหากันแน่น รู้สึกผิดยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น อ้ายรู้ว่าความผิด ไม่อาจลบล้างได้ง่ายๆแต่ว่าอ้าย อยากรู้ว่ามีไหมคะ วันที่อ้ายจะเป็นอิสระจากนาย ไม่ต้องทำหน้าที่แบบนั้น มีสิ วันที่เธอต้องตายลงต่อหน้าเหมือนกับแม่ของฉันยังไงล่ะ วันนั้นนั่นแหละ คือวันที่เธอจะมีอิสรภาพ อ้ายอยากได้อิสรภาพ ต้องตายต่อหน้านายสิงห์ ใช่ไหมคะ เหมือนที่นายเคยบอกเอาไว้ หากฟ้ามีตา ได้โปรด ลงโทษคนเลวระยำอย่างเขาด้วยวิธีอื่นด้วยเถิด อย่าพลากดวงใจเขาไปด้วยแบบนี้ ให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไป ให้เดือนอ้าย มีแต่รอยยิ้มและความสุข หากชีวิตนั้นจะไม่มีเขา ก็คงไม่เป็นไร หากมันจะเป็นความสุขของเธอ เขายอมทุกอย่างแล้วจริงๆรังสีการได้ยินข่าวร้ายเกี่ยวกับเดือนอ้าย รีบตรงมาที่โรงพยาบาลทันใด หญิงชราแทบจะเป็นลมระหว่างมา ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเดือนอ้าย เธอน่ะ รักหญิงสาว ราวกับว่าเป็นหลานแท้ๆ สิงห์ เห็นสภาพหลานชายแล้ว รังสีการเข้าใจอย่างถ่องแท้ พวกเขารักกัน เพียงแต่ว่าอีกฝ่าย เอาแต่เก็บงำเอาไว้ไม่ยอมบอก และคนที่ว่านั่นก็คือหลานชายของเธอ ที่เดือนอ้ายซึมเศร้าช่วงนี้ คงจะเป็นเรื่องของสหรัฐสินะ แต่นี่ไม่ใช่เวลามาคาดคั้นเรื่องนั้น ย่าครับ คือว่าอ้ายเขา สหรัฐไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ชายหนุ่มที่เคร่งขรึมและแข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร ตอนนี้ดูไม่มีสติอยู่กับเนื้ออยู่กับตัว ดวงตาคมเข้ม มีน้ำใสๆเอ่อคลออยู่ตลอดเวลา ยิ่งนึกถึงความเลวระยำของตัวเอง เหมือนก็ยิ่งทุกข์ระทมไปทั้งหัวใจ หญิงชรากอดปลอบหลานชายตัวเองด้วยความเจ็บปวดไม่แพ้กัน ขนาดเธอไม่เห็นสภาพของเดือนอ้าย ก็ยังแทบขาดใจ แล้วสหรัฐล่ะ จะขนาดไหน หนูอ้ายจะต้องปลอดภัย อ้ายต้องกลับไปที่บ้านของเรา สิงห์อย่าคิดมากเลยนะลูก เวลานี้ สิ่งที่ควรทำก็คือให้กำลังใจกันและกัน ย่าจะสวดมนต์ สวดภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองหนูอ้าย เธอเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กดี ไม่เคยทำให้ย่าเสียใจ คนดีพระย่อมคุ้มครอง แต่ว่าผม ผมทำเลวกับอ้ายเอาไว้เยอะ แล้วทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ ชายหนุ่มหลับตาลง ภาพในวันวานย้อนกลับเข้ามา แทบไม่มีเลยสักครั้ง ที่เขาจะเห็นใบหน้างามยิ้มอย่างมีความสุข ส่วนมากก็มีแต่เสียงร้องไห้ ใบหน้าที่เปื้อเปื้อนไปด้วยน้ำตา และสายตาที่ตัดพ้อตลอดเวลา ทำไมผมไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง โยนความผิดให้กับอ้ายไปทั้งหมด เขาเข้าใจ แล้วก็มารู้ตัวในวันที่สาย ว่ามันเป็นอย่างไร ผมอยากขอโทษอ้าย ให้เธอตื่นขึ้น ให้เธอลงโทษผมยังไงก็ได้ครับย่า สิงห์ สิงห์ลูก สิงห์ใจเย็นๆก่อนนะ หมอ ประตูที่ถูกปิดเอาไว้นานถูกเปิดออก พร้อมกับคุณหมอที่เดินมาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด เล่นทำเอาสหรัฐใจไม่ดี มีแต่ความหวาดกลัวเต็มไปหมด เธอเป็นอย่างไรบ้างครับ เมียของผม ปลอดภัยใช่ไหมครับคุณหมอ ใบหน้าที่ดูเครียดของคุณหมอนั้น ทำให้คนรอฟังหัวใจจะวาย หนูอ้าย รังสิการตกใจจนหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม แต่สหรัฐก็รีบคว้าคนเป็นย่าเอาไว้ก่อน ตอนนี้กระทั่งกลืนน้ำลายก็ยังยากลำบาก คือว่าคนไข้ อาการค่อนข้างที่จะสาหัสนะครับ ซี่โครงหักสองซี่ สะโพกด้านขวาแตก แต่ว่าโชคดี ที่สมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมากนัก ศีรษะแตก แต่หมอจัดการเย็บให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังคงต้องรอดูอาการต่อไป ขอบคุณมากเลยครับหมอ ขอบคุณจริงๆ ผมเข้าไปเยี่ยมเธอได้หรือเปล่า สหรัฐยกมือไหว้หมอ ดีใจยิ่งกว่าอะไรที่ได้ยินว่าเดือนอ้าย พ้นขีดอันตรายแล้ว จากนี้ต่อไป เขาจะเป็นคนดูแลเธอเอง เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าครับ คุณหมอตอบก่อนที่จะเดินออกไป ขอบคุณหมอ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำให้หนูอ้ายอยู่กับเราต่อไป แล้วคนที่ขับรถชนละสิง ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้แพลวเขาจัดการให้อยู่นะครับ คนขับหนีไปในช่วงที่ชุลมุน เหมือนว่ามันตั้งใจจะชนแพลว เพราะว่ามันไม่ชะลอความเร็วเลยล่ะครับ เขาเองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นใคร ถึงจ้องจะทำร้ายพนาราย แต่ว่าคนที่รับกรรม กลับเป็นเดือนอ้าย ย่าครับ ผมจะอยู่เฝ้าอ้ายที่นี่ พรุ่งนี้เช้า ผมจะเข้าไปเยี่ยมอ้าย ผมอยากเห็นหน้าเธอครับ กลับไปนอนที่บ้านไม่ดีกว่าเหรอสิงห์ ยังไงคืนนี้ก็ยังเข้าไปหาหนูอ้ายไม่ได้อยู่ดี รังสิการเข้าใจว่าหลานชายเป็นห่วง และรู้สึกผิดมากแค่ไหน แต่ว่าชุดที่สหรัฐสวมใส่อยู่ในตอนนี้ เหมือนเปื้อนเลือดเต็มไปหมด อย่างน้อยๆก็ควรกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียก่อน ผมกลัวว่าอ้ายจะมีอาการแทรกซ้อน บางที หมออาจจะตรวจไม่เจอก็ได้ กลัวว่าอ้ายจะได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับย่า เอาเถอะเอาเถอะ ย่าเข้าใจ จะให้คนเอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนก็แล้วกัน ไว้พรุ่งนี้ย่าจะรีบมาก็แล้วกันนะ สิงห์เองก็ควรจะพักผ่อนด้วย พ่อเลี้ยงสหรัฐ กอดคนเป็นย่าเอาไว้ ราวกับว่าความทุกข์ที่กัดกินเมื่อครู่ มันเริ่มจางหายไปมากแล้ว อาทิตย์ต่อมา เดือนอ้ายเพิ่งฟื้นแต่ว่าเธอไม่พูดกับเขาเลยสักคำ เขาได้แต่มองดวงตากลมโตนั้นที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ความรู้สึกของคนที่กำลังจะขาดใจตาย มันเป็นอย่างนี้เองสินะ ริมฝีปากหนาพรมจูบคนตัวเล็กอย่างเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งกาย แล้วก็หัวใจ ยิ่งเห็นสภาพของเดือนอ้าย ก็ยิ่งทำให้สหรัฐทุรนทุราย จนแทบไม่อยากจะใช้ชีวิตอีกต่อไป เดือนอ้าย เด็กดี ฉันอยู่ตรงนี้ไง พูดกับฉันบ้างสิ สักคำก็ยังดี มีเพียงสายตาแสนว่างเปล่าเช่นเคย ดวงตากลมโตที่เคยสดใสเป็นประกาย หม่นหมองลงจนน่าใจหาย มือหนากำเข้าหากันแน่น ข่มความเจ็บปวดที่ตีขึ้นมาที่อก ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บ มันตรงกันข้ามเลยต่างหากล่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาอยากจะตายไปด้วย ออกไป ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อ เมื่อเสียงหวานที่แหบแห้งดังขึ้น มันเป็นคำพูดคำแรก หลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมา สหรัฐค่อยๆดันตัวหญิงสาวออกจากอ้อมกอด ออกไป ออกไปจากชีวิตของอ้าย เธอคิดว่าเธอจะตายไปแล้วเสียอีก ความรู้สึกสุดท้ายนั่น ทำให้เธอตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า จะตัดใจจากผู้ชายคนนี้ เขากำลังจะแต่งงาน เพราะว่าเขารักพรรณราย แม้ว่าผู้หญิงคนนั้น จะตั้งท้องกับผู้ชายคนอื่นก็ตาม เธอไม่อยากเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ทำไมฟ้าไม่ปลิดชีวิตเธอไปสักที จะได้กลับไปสู่อ้อมกอดมารดาและบิดา อ้าย เขาครางด้วยความเจ็บปวด น้ำเสียงที่แผ่วเบาและราบเรียบ ไม่ใช่การตวาด อย่างที่เขาเคยพูดกับเธอบ่อยๆ แต่ทำไมได้ยินแล้ว เหมือนก้อนเนื้อหัวใจ ถูกกัดกินทีละนิดทีละนิด จนไร้เรี่ยวแรง ถ้านายไม่ไป ก็ปล่อยอ้ายไปสักทีเถอะ ให้มันจบสิ้นตรงนี้ อ้ายทนไม่ไหวแล้วค่ะ ทำไมเธอไม่ตายตายไปสักที ทำไมต้องลืมตาขึ้นมาแล้วยังพบว่า ตัวเองยังอยู่ในกรงของสหรัฐ แม้แต่ความตาย ก็ไม่อาจดึงเธอออกจากผู้ชายคนนี้ได้อย่างนั้นน่ะเหรอ หนูอ้าย น้ำเสียงนี้ทำให้เดือนอ้ายรีบหันไปมอง รังสิการกำลังเดินมา ดวงตาของท่านมีน้ำตาเอ่อคลอ คนเจ็บเกิดความละอายใจ จนไม่กล้าแม้แต่จะเรียกท่าน ทำดีที่สุดก็คือพนมมือขึ้นไหว้ผู้มีพระคุณ ที่คอยเลี้ยงดูเธอมาตลอด ย่าดีใจจริงๆ ที่อ้ายฟื้นขึ้นมาแล้วไม่เป็นอะไรมาก หมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะลูก เดือนอ้ายสะอื้นอย่างหนักหน่วง เมื่อรังสิการปลอบและลูบศีรษะ คิดว่าท่านจะเกลียดชังและไม่มีวันให้อภัยเธอไปเสียแล้ว คุณท่าน อ้ายขอโทษค่ะ อ้ายไม่ได้ตั้งใจ รังสิการพยักหน้ายิ้มยิ้ม ท่านคงจะรู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วสินะ สหรัฐคงจะเล่าให้ฟัง คนทำผิดตัวจริง มองภาพตรงหน้าแล้วอยากจะเดินเข้าไปปลอบคนตัวเล็กด้วยเหมือนกัน แต่ก็รู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์ หนำซ้ำถ้อยคำที่หญิงสาวขอโทษผู้เป็นย่านั้น เธอทำเหมือนกับว่ารับความผิดเอาไว้คนเดียว อ้ายไม่ได้ตั้งใจ ความจริงแล้วเป็นเพราะเธอไม่มีทางเลือกเลยต่างหาก เขาบังคับเลยล่อหลอกเดินอ้ายทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้หญิงสาวเจ็บปวดมากที่สุด แก้แค้นที่บิดาของเธอ ทำให้มารดาของเขาต้องตาย สุดท้ายแล้ว ใครกันที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่ตัวเขาเองหรอกเหรอ เจ็บที่เห็นคนที่รักต้องร้องไห้ เจ็บที่เธออ้อนวอน ว่าจะไปจากคนชั่วอย่างเขา แล้วคำตอบล่ะ จะออกมาเป็นอย่างไร สหรัฐถามตัวเอง ตอนที่ภาวนาขอให้เดินอ้ายปลอดภัยนั้น เขาบอกว่าเขายอมทุกอย่าง แต่พอถึงคราวจริงๆ กลับทำไม่ได้ จะปล่อยให้เดินอ้าย เดินออกไปจากชีวิต เขาทำไม่ได้จริงๆ เรื่องมันผ่านไปแล้วนะหนูอ้าย ย่าไม่โกรธหนูอ้ายเลย หนูอย่าคิดมากเลยนะลูก ทุกอย่างมันยังเป็นเหมือนเดิม รังสีการ ลูบศีรษะสาวน้อยน้ำเสียงสั่นๆ ย่าครับ ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมของท่าน แต่ในที่นี้มันหมายความว่ายังไง สหรัฐอยากจะรู้เหลือเกิน สิงห์ยังไม่ต้องพูดอะไรมาก ออกไปก่อนได้หรือเปล่า ย่าอยากจะคุยกับอ้ายสองคน ท่านจะพูดอะไรกับเดือนอ้ายกันแน่ ไม่ใช่ว่าจะตามใจหญิงสาว ที่จะต้องการไปจากเขาหรอกนะ ไปสิสิงห์ ออกไปก่อน ถือว่าย่าขอ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรอยรักมารทมิฬตอนที่สิบสองเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน้องอ้ายของเราน่าสงสารอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ก็ปลอดภัยพ้นขีดอันตรายหายห่วงแล้วค่ะก็มารอลุ้นแล้วก็สมน้ำหน้าอีตาพ่อเลี้ยงสิงไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมามาหายๆนะคะคือพอดีว่ายังไม่หายดีเลยค่ะเสียงก็ยังแปลงๆแบบนี้นะคะทุกคนบางวันเนี่ยไข้ก็กลับมาเล่นงานอีกแล้วก็เลยไม่ได้มาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ